ครับคือผมก็จะบอกน้องๆทุกทุกรุ่นนะครับที่ที่ผ่านเข้ามาเนี่ยว่าการดำเนินชีวิตในปัจจุบันเนี่ยเราควรจะมีความรู้สี่ด้านนะครับด้านที่หนึ่งก็คือวิชาทำมาหากินนะครับทุกคนเนี่ยเวลาจบมาอาจจะจบไม่ตรงกับสายงานแต่เราสามารถที่จะประกอบอาชีพโดยอาศัยพื้นฐานที่เราเรียนมานะครับในการตัดสินใจในการแก้ปัญหานะครับ อันที่สองก็คือวิชาสุขภาพนะครับ เราควรจะมีความรู้ในเกี่ยวกับเรื่องของโรคสุขภาพถึงแม้เราจะไม่เป็นแพทย์นะครับ สุขภาพเนี่ยเช่นเรื่องของสามอสองสนะครับสามอก็คือเรื่องของอาหารอาหารที่ดีมีประโยชน์นะครับเรื่องของการออกกำลังกายอย่างน้อยห้าครั้งต่อสัปดาห์นะครับเรื่องของอารมณ์นะครับอารมณ์แจ่มใสนะครับ มองโลกในแง่ดีนะครับเรื่องของสองสก็คือเลิกสูบบุหรี่กับลดสุรานะครับ แล้วก็ในส่วนที่สามในเรื่องของกฎหมายนะครับทุกคนก็ควรจะรู้กฎหมายนะครับโดยเฉพาะกฎหมาย ทั่วไป แล้วก็ถ้าเป็นวิชาชีพเนี่ยก็ควรจะรู้ในกฎหมายวิชาชีพนะครับ แล้วก็เรื่องที่สี่เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการบริหารจัดการเงินนะครับ อันนี้คือพูดภาพรวมทุกทุกคนเนี่ยผมว่าควรจะรู้ในสี่ด้านนะครับ ก็คงปฏิบัติหน้าที่ที่โรงพยาบาลระนองต่อไปนะครับ ในการดูแลรักษาผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ป่วยทางด้านอายุรกรรมนะครับ แล้วก็พัฒนาการทำงานของ การดูแลผู้ป่วยให้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะโรคทางเรื้อรังนะครับ เช่นโรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคเบาหวานความดันนะครับ โรคถุงลมโป่งพอง หรือว่าโรคอื่นๆนะครับ
ค่ะสำหรับคุณหมอนรเทพนะคะประเด็นหลักเลยก็คือท่านเป็นอายุรแพทย์นะคะซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าอายุรแพทย์เนี่ยทำงานหนักมากเนื่องจากประชากรไทยก็เข้าสู่วัยผู้สูงอายุกันค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ในพื้นที่จังหวัดระนองเนี่ยเป็นจังหวัดซึ่งไม่ค่อยมีหมออยากไปอยู่นะคะเนื่องจากเป็นจังหวัดเล็กๆแล้วก็อยู่ชายแดนแล้วก็ดูแลคนไข้จำนวนมากนะคะรวมถึงเป็นคนไข้ต่างชาติคนไข้พม่าด้วยนะคะทีนี้ประเด็นที่เราประทับใจคุณหมอนรเทพมากก็คือท่านเป็นคุณหมอที่ขยันตั้งใจดูแลคนไข้นะคะแล้วท่านตั้งใจทำงานแล้วก็พัฒนาโรงพยาบาลนะคะทำให้โรงพยาบาลระนองเนี่ยได้รับการประเมินคุณภาพของสถานพยาบาลนะคะอยู่ในขั้นที่สามนะคะซึ่งก็เป็นที่ที่เราประทับใจนะคะแล้วก็ในเรื่องของ การทำงานบริหารท่านก็เป็นหัวหน้ากลุ่มงานนะคะท่านมีความสามารถในการบริหารงานทำให้การทำงานในโรงพยาบาลเนี่ยทำงานเป็นทีมนะคะโรงพยาบาลก็มีความก้าวหน้าได้รับรางวัล พัฒนางานในด้านต่างๆนะคะในเรื่องวิชาการนะคะถึงแม้ว่าท่านจะอยู่ไกลแต่ว่าท่านก็มาอัปเดตความรู้แล้วก็เอาความรู้ไปสอนน้องๆไปถ่ายทอดต่อคือพร้อมหมดนะคะทั้งเป็นผู้บริหารเป็นหมอนักวิชาการเป็นคุณหมอที่ดูแลผู้ป่วยดีนะคะมนุษยสัมพันธ์ดี เจ้าหน้าที่พยาบาลทุกคนรักคุณหมอหมดนะคะแล้วก็คนไข้ญาติผู้ป่วยทุกคนก็ชื่นชมคุณหมอนะคะไม่เคยอารมณ์เสียงานหนักท่านก็ไม่บ่น ท่านทำงานด้วยความตั้งใจนะคะแล้วก็ความสุขของคุณหมอคืออยู่ที่คนไข้คนไข้หายคนไข้ดีขึ้นญาติมีความสุขก็เป็นความสุขนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นอันที่เราเราเห็นว่าเป็นคุณหมอที่เพียบพร้อมทุกด้านทุกอย่างนะคะก็เหมาะสมมากค่ะค่ะขอบคุณค่ะ